เอาขอเจริญสุขสวัสดีตอนเย็นนะทุกคนทุกท่านทุกรูปทุกนามก่อนที่จะไปสรงน้ำยังไม่ได้สรงน้ำเลยหนาวด้วยบรรยากาศหนาวๆด้วยนะ ลม พัดไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม บรรยากาศเหมือนเดิม เนี่ยช่องเขาขาดนะ <laughs> ช่องเขาขาดนี่อยู่ นี่ก็ช่องเขาขาดเหมือนกันช่องเขาขาดอำนาจเจริญ <laughs> บรรยากาศที่อยู่ที่ปฏิบัติที่พักที่โน่นวัดก็อยู่โน่นโน่นโน่น จะอยู่ในป่านู่นตรงที่วัดที่อยู่ ถ่ายให้ดูไปก็เท่านั้นเคยถ่ายให้ดูแล้ว <coughs> วัดมันไม่มีอะไรสวยงามนะ ไม่ได้มีพญานาคให้กราบไหว้ไม่มียักษ์เวสสุวรรณ ให้ถวายดอกกุหลาบแดงกุหลาบแดงกำลังอากำลังบานไม่มีพญาครุฑให้ขอพรนะ <laughs> ก็มีศาลาไม้เก่าๆสังกะสีผุๆนั่นแหละเอาไว้นั่นแหละกันแดดกันฝนได้ หลวงตาก็ ท่านสร้างเอาไว้นะอาตมาไม่ได้สร้างหรอกอาตมาไม่ได้พระ ก่อสร้าง <laughs> อาตมาพระผีบ้าผีบอ ไม่ได้พระหาเหวอะไรหรอกอาตมาเนี่ย จะบอกตัวเองพระปฏิบัติอะไรไม่ปฏิบัติอะไรหรอก พระปากหมาเดี๋ยวอาตมา <laughs> มาเข้าเรื่องคือว่า ทุกวันนี้นะว่า พระสงฆ์องค์เจ้าเราเนี่ยเราจะดู มันมีพระปลอมพระอะไรพระ เฮ่นี่เยอะมาก ตัวเองก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองดี บอกทุกคลิปทุกครั้งนะ เราจะดูยังไงเนี่ยพระปลอมเนี่ยนะ สแกนภายนอกใช่ไหม อาตมาไปนอน ไปนั่งไปนอนไปเดินคิดวิเคราะห์แล้วว่าโยมจะดูยังไงที่มันจะดูออกง่ายที่สุดใช่ไหม ดูแบบสแกนภายนอกก่อนนะค่อยๆเจาะลึกเข้าไปภายในเดี๋ยว นะ ภายนอกเหรอ ไอเนี้ยก็บอกไว้ว่ามันดูยากมากนะ ถ้าใครไม่เคยบวชถ้าใครไม่เคยอยู่ตามวัดตามวาไม่เคยชินวัดชินวาเนี่ยจะดูยากมากๆนะแต่ถ้าว่าใครชินวัดชินวาเคยเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานเห็นพระเห็นเจ้าคุ้นเคยกับพระกับเจ้าเนี่ยมันจะดูออกง่ายง่ายนะ โอ้ลม จะไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ถ้าล่วงตกลงไปนี่ ก็ไม่รู้จะกระโดดฮึบเอา มาไอ้ที่มันบังลมหน่อยดิ นะเอามาต่อ เอาสแกนภายนอกนะ สแกนภายนอกก็คือ เราดูภายนอกใช่ไหม ดูง่ายที่สุดคือดูก่อนว่า ใส่เครื่องประดับไหม ถ้าว่าใส่นาฬิกาใส่สร้อย ไม่ใช่ลูกประคำนะไม่ใช่เกี่ยวกับ ลูกประคำนะเอาเขาไว้ใช้บางท่านท่านเอาไว้ใช้ปฏิบัติท่านเอาไว้นับเวลาภาวนาไม่เกี่ยว พวกสร้อยเลส สร้อยแหวนนาฬิกาจะเป็นทอง คำทองจะเป็นทองหรือเป็นเลสหรือเป็นอะไรก็ตามแต่เป็นเครื่องประดับต่างๆเนี่ยถ้าเห็นเนี่ย ให้เหมาไปว่า น่าสงสัยแต่ไม่ได้ไปการันตีนะว่าปลอมหรือจริงถ้าปลอมหรือจริงนั้น มันมีสองนัยยะ พระจริงในทางธรรมกับพระจริงในทางโลกพระจริงในทางโลกก็คือมีเอกสาร ทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนพระทั่วๆไปอ่ะ ก็มีใบสุทธิมีเอกสารอะไรตรงนี้นะเหมือนอาตมาก็มีเอกสารอย่างเงี้ยนะเนี่ย นี่พระจริงในทางโลกแต่พระจริงในทางธรรมคืออะไรพระจริงในทางธรรมคือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือไม่ต้องสนใจอะไร ไอ้นั่นเอกสารมันก็เป็น ภายนอก เอกสารก่อตั้งวัดเอกสารก่อตั้งเจ้าวาดเป็นแค่เอกสารภายนอกนะ ผมยาวผมสั้นมึงจะรูปสวยรูปหล่อรูปขี้เหร่เป็นแค่ของสมมุติภายนอกพระมันอยู่ที่ใจนี่คือพระในทางธรรมจีวรขาวจีวร จะสีดำสีขี้สี ขี้เป็ดหรือสีส้มสีเหลืองสีน้ำตาลสีอะไรครองได้หมด พระท่านพระจริงๆท่านจะไม่ไปยึดติด กับของอย่างนี้มึงใส่ชุดพรางทหารยังเป็นพระเลย นี่คือพระในทางธรรมพระมันอยู่ที่ใจจะผมสั้นผมยาวเป็นพระได้หมดนี่คือพระที่ท่านละสมมติอยู่เหนือสมมตินี่คือพระที่ทางธรรมนะ เอามาเข้าเรื่องของพระ ปลอมพระจริง ในทางโลกวันนี้เอาพระปลอมพระจริงในทางโลกพระที่บวชถูกต้องตามกฎเถรสมาคมบวชถูกต้องตามคณะสงฆ์มี เอกสาร การบวชถูกต้องทุกอย่าง หนึ่งแหละ มันก็นั่นแหละ เครื่องประดับดูก่อนเห็นก็เห็นอยู่คลิปหนึ่งไอ้ <laughs> พระ <laughs> อะไรอ่ะ พระเครางามอะไรนะชื่อเครางามที่ท่านมีเขาอ่ะ แต่เป็นพระปลอมมันแหละมันไม่มีใบแล้วก็มาอ้างว่าตำรวจเนี่ยยึดใบสุทธิอะไรไปหมดตำรวจเขาจะยึดไปทำไม <laughs> ใบสุทธิพระเขาเอาไปทำไม และหิ้วอะไรนะหิ้ว <laughs> ถุงขยะหิ้วถุงของเก่าอะไรพวกกระป๋องพวกขวดน้ำขวดอะไรเงี้ย แกจะเอาไปขายหรือไงไม่รู้นะ คนส่วนมากก็คนสติไม่ดีนั่นแหละโยมเอ้ยบางที เดินคนสติไม่ดีนี่จะชอบไปอาศัยตามวัดตามวาอย่างเงี้ยบางทีก็ไปลักเอา <laughs> จีวรหลวงปู่หลวงตาที่จีวรที่ท่าน พาดตากเอาไว้หรือจีวรที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วอะไรเลยเนี่ย พวกคนเร่ร่อนพวกเนี้ยพวกคนที่ว่าสติเขาไม่ดีเนี่ยนะ เขาก็จะ เอาจีวรพวกเนี้ย เสียงอะไรไม่รู้มาอาตมาวอกแวกวอกแวกเอามาต่อเรื่องของเราก็จะเอาจีวรพวกเนี้ย ไปคลุมมั่งไปห่มมั่งเขาหนาวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเขาก็ อันเนี้ยแล้วก็เดินออกไปอย่างเงี้ยบางทีเห็นไปซื้อ หมูปิ้งไก่ปิ้งซื้ออะไรข้าวเหนียว ตับอะไรกินอย่างเงี้ยแล้วโยมก็มักจะถ่ายรูป ไอ้นี่นะ มักจะถ่ายรูปแล้วก็เอามาวิจารณ์กันแล้วก็มานี่กันบางทีโยมต้องแยกแยะใช้สมองดูด้วยเวลาดูอะว่าคนไหนสติดีคนไหนสติไม่ดี นะเข้าใจไหมโอ้ลมพัดเว้ยเอ้ย เอามาอยู่ตรงที่ลมไม่พัดเนี่ย นะ ต้องดูด้วยว่าคนสติดีหรือไม่อย่างไร <laughs> ไม่ใช่เห็นคลองผ้าเหลืองๆนี่ บอกว่าเป็นพระหมดแล้ว แล้วก็บางทีพระที่ร้องคาราโอเกะบางทีเขาทำคอนเทนต์ บางทีเขาแสดงเป็นการแสดงของเขา บางทีพระทำหน้าทาปากไปตามขบวน ตามขบวนอะไรอ่ะตามประเพณีเขาขบวน พระเวสสันดรตามอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเห็นพระบางทีพระ ไอ้ที่ว่าเขาแสดงเป็นพระนะ คอสเพย์แต่งคอสเพย์เป็นพระนะ แล้วก็ไปกระดกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็โยมก็จับก็ถ่ายรูปได้เขาไม่ใช่พระเขาเป็นเหมือนนักศึกษาเหมือนนักแสดงแต่ใส่ชุดพระบอกแสดงอันเนี้ย ตามประเพณีต่างๆนะมันก็ดื่มแอลกอฮอล์กันอะไรเงี้ย บางทีแต่งชุดพระนะเขาเป็น นักแสดงอะแต่งคอสเพย์เข้าใจไหม มันต้องแยกแยะโยมต้องแยกแยะอะไรให้ออกแล้วก็ AI อีก ต้องไปศึกษาด้วย AI คืออะไร AI ที่มันทำภาพออกมาอัตโนมัติอ่ะ บางทีพระนั่งกับสาวๆพระเต้นนั่นเต้นนี่พระนู่นพระนี่เป็นรูปพระนี่ทำออกมาเยอะมาก ส่วนมากก็เป็น พวกไม่มีศาสนาทั้งหลายแหละหรอกพวกนี้พวกไม่มีศาสนามันรวมไปทั้งไม่นับถือ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พวกนี้มันจะไม่ค่อยนับถืออะไรหาเหี่ยวหรอกนับถือตัวของมันเองนะพวกนี้ จะถูกจะผิดก็พวกของมันเองพวกนี้ไม่มีที่ยึดติด และก็พวกนี้เป็นกลุ่มเดียวกันกับพวกที่ดูหมิ่นพวกดูหมิ่นชาวอีสานด้วยไม่ชอบคนอีสานไม่รู้เป็นหาอะไรพวกนี้นะ กลุ่มเดียวกันอ่ะ นะ แต่ก็ดูแล้วพวกมึงก็ไม่ มึงมากลับมาดูคนอีสานเขาบ้านอยู่บ้านเขานะบ้านเขาหลังใหญ่หลังโตนะคนอีสานนะพวกมึงอยู่นั่นสลัมส่วนมากนะสลัมอยู่ตามข้างคลองดำๆเอาไม้ลังสร้างบ้าน บ้านเอาป้ายอะไรอะป้ายสสเขาหาเสียงเอามามุงเป็นบ้านเป็นอะไรอยู่แล้วก็ชุมชนขี้ยงขี้ยาเพียบ สลัมอะสลัมในกรุงเทพส่วนมากเนี่ยพวกเนี้ย พวกที่ไม่เอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ดูหมิ่นแต่คนอื่นดูถูกแต่คนอื่น โดยเฉพาะคนอีสาน นะ มันดูบ้านตัวเองเดี๋ยวคนสลัม อาตมาก็ไม่อยากจะไปว่านะแต่มาดูถูกคนอีสานก่อนรับไม่ได้ อาตมาคนอีสานไง ภาคอีสานด้วย <laughs> อ่ะช่างเขาไอ้เรื่องนั้นเอามาเรื่องของเรา หนึ่ง เครื่องประดับพระไม่สามารถใส่เครื่องประดับได้ไม่ว่าจะสร้อยแหวนนาฬิกา มงกุฎอะไรก็แล้วแต่ ใส่หมวกเหมือนกัน ใส่หมวกไม่ว่าจะหมวกอะไรถ้าเข้าบ้านพระจะไม่ใส่หมวก จะไม่เอาอะไรคลุมศีรษะ พระจะไม่คลุมศีรษะ หมวกเนี่ยหมวกกันนงกันหนาวเนี่ยเอาไว้ใส่ในวัดหรือใส่เวลาจำวัดเวลาหนาวอะไรเวลาออกบิณฑบาต เอาตามพระธรรมวินัยนะเวลาเข้าบ้านเวลาเข้าบ้านต้องครองผ้าให้เรียบร้อยเวลาเข้าไปในหมู่บ้านหรือเข้าไปในบ้าน ไปตาม ชนบทไปตาม ชุมชนหรือไปตามบ้านญาติโยมตามกิจนิมนต์อะไรก็ตามแต่นะ ครองผ้าให้เรียบร้อยเราจะไม่คลุมศีรษะ จะไม่ใส่หมวกถ้าว่าพระเห็นพระที่ใส่หมวกออกบิณฑบาตใส่ครองก็ แต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นพระปลอมไปทั้งหมดนะ พระท่านอาจจะหนาวก็ได้แต่ถ้าว่าพูดตามพระธรรมวินัยมันทำไม่ได้ผิด อาบัติเป็นพระตามพระธรรมวินัยก่อน สร้อยแหวนนาฬิกานี่เหมือนกันเครื่องประดับก็ตามพระธรรมวินัยแต่นี่คือเราสแกนภายนอก ให้ดูออกซะก่อนให้ว่า ให้ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยเฉยๆไม่ได้ว่าไปการันตีว่าท่านเป็นพระปลอมหรืออะไรพระปลอมพระจริงต้องเข้าตรวจสอบมันถึงจะรู้สองการครองจีวร หนึ่งใช่ไหมหนึ่ง เครื่องประดับสองใส่หมวกการใส่หมวกเพราะถ้าว่าพระจริงท่านศึกษาพระธรรมวินัยท่านจะรู้ว่า ท่านควรถอดที่จะถอดหมวกเวลาเข้าไปในเขตชุมชน สามการครองจีวรไอ้นี่จะดูยากหน่อยถ้าโยมที่ไม่คุ้นพระคุ้นเจ้าไม่คุ้นวัดคุ้นวาเนี่ย มันจะดูยากเพราะถ้าว่าพระ ที่ท่านอันนี้แหละมันจะดูหนึ่งเนื้อผ้าจีวรเนื้อของผ้า พระที่ท่านบวชมานานๆหรือพระอันนี้เขาท่านจะไม่ใส่มันจะมีจีวรประเภท จีวรใส่และใส่ขอไปทีใส่และทิ้งอะไรเงี้ยนะ ส่วนมากจะเป็นพระพวก พระหรือเณรที่บวช แก้บนบวช7 วัน 15 วันอะไรเนี่ยพระผ้าชั้นเดียวอ่ะ ถ้าพระที่ท่านบวชมานานๆบวชที่เป็นพรรษาท่านจะไม่ครองจีวรประเภทนี้แล้วก็จะมีบาตรเหมือนบาตร บาตร สมมุติ เขาเรียกว่าบาตรสมมุติเอาไว้ใช้ในงานบวชอะไรเงี้ยพระจริงๆท่านก็ไม่ใช้ไอ้บาตรเนี่ยบาตรลูกเล็กๆแล้วก็ เป็นด้ายสีส้มๆอะไรถักไปถักมาอะไรเงี้ยแต่บาตรลูกเล็กๆกับบาตรมาสมมุติแค่สมมุติเอาไว้ใช้ให้เอาไว้บวชให้บริขาร8ให้บริขารมันครบ บริขาร พระเนี่ยมันครบ เวลาบวชมันจะมีบาตรสมมุติขึ้นมาบาตรลูกเล็กๆอ่ะถ้าว่าพระรูปไหน <laughs> สะพายบาตรอันนี้บิณฑบาตก็ให้ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นพระปลอมก็ได้การครองจีวรเหมือนกัน การครองจีวร การครองจีวรเรียบร้อย การครองเนี่ยจะดูความเรียบร้อยของการครองจีวรถ้าว่า พระที่ท่านบวชมานานบวชได้พรรษาหรือพระที่พระจริงๆมันดูออก ถ้าเป็นพระด้วยกันนี่จะดูออกหรือว่าคนชินวัดชินวาจะดูออก ถ้าพระปลอมเนี่ยมันจะครองจีวรไม่เรียบร้อยหรอกมันจะครองไปครองมั่วๆตัวๆของมันอ่ะมันไม่ชินนะเพราะว่าไปแต่งตัวเลียนแบบพระนี่ก็ผิดนะผิดกฎหมายด้วย นะ แต่งตัวคล้ายพระเนี่ย ผิดเท่ากับแต่งตัว ไม่ได้เป็นตำรวจแต่ไปแต่งตัวตำรวจไม่ได้เป็นทหารแต่แต่งตัวทหารแต่งตัวคล้ายตำรวจคล้ายทหารอะไรอย่างเงี้ย แต่งตัวคล้ายพระ ความผิดเท่ากันเพราะว่าพระก็เหมือนกับอะไรครับ เจ้าหน้าที่เหมือนกัน นะนี่ก็ตามกฎหมายลองไปศึกษาดูนะ อาตมาเคยพูดไปแล้วนะคลิปหนึ่งนะ ไอ้โทษฐานแต่งตัวคล้ายพระนี่มันต้องจัดให้หนักๆมันถึงจะเข็ดกันถึงจะไม่มีพระปลอม ไอ้พวกห่านี่ก็นะ มึงคิดได้ยังไงว่า พระนี่มันเป็นพระแล้วมันจะรวยมันรวยจริงถ้าพระในเมืองถ้าพระมาบวชมาเพื่อมาหาเงินมันก็น่าจะรวย ถ้าพระตามป่าตามดงอย่างเงี้ยมันจะไปหาเงินที่ไหนล่ะ ไม่ได้บวชมาเพื่อเงินเพื่ออะไรมันจะ ไม่มีเงินหรอกไม่ได้พระจะรวยกันทุกรูปมาวัดจนๆวัดตามตะเข็บชายดงชายแดนวัดตามป่าตามเขานี่วัดที่ขาดแคลนเยอะแยะ แต่วัดรวยๆเนี่ยนะคนก็ชอบเพราะวัดรวยๆกูก็แปลกเหมือนกันพูดไหมพูดขี้เกียจพูดแล้ว ยิ่งวัดรวยๆนี่ยิ่งแห่กันเข้าไป ว่าพระจนวัดจนๆนี่ไม่มีใครสนใจกูก็งงเหมือนกันงงกับพวกเองเหมือนกัน นะ แล้วมาต่อกันเนี่ยแหละ หนึ่ง ใช่ไหมวิธีการดูพระปลอมแบบแค่เผินๆนะใช่ไหมหนึ่งเครื่องประดับ ถ้าพระที่ท่านได้บวชเรียนมาศึกษาพระธรรมวินัยท่านจะไม่ใส่เครื่องประดับเพราะมันผิดอาบัติสอง เครื่องแต่งกายไม่ว่าจะ เนี่ย หมวก การใส่หมวกการเข้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะใส่ไปเรื่อยนะพระท่านไม่ได้อย่างนั้นจะโปงผมทำหัวหาอะไรหรอก สามการครองจีวร เอาสี่ใช่ไหมเอามาสี่ข้อแล้วกัน ไอ้สี่นี้ก็จะลงลึกอีกหน่อย การพูดจา ของพระ ถ้าเป็นพระที่ท่านบวชมานาน หรือพระที่ศึกษาตามพระธรรมวินัยมา หรือว่าพระที่ เป็นพระจริง ๆ ท่านจะรู้ว่าวิธีการพูดกับโยมพูดยังไง วิธีการพูดกับพระพูดยังไง ไม่ได้ว่าการพูดนี้ไม่ได้ว่าจะไปการันตีว่าเป็นพระปลอมพระจริงนะตอนนี้คือที่อาตมาพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือให้ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตเฉยๆว่าวิธีดูภายนอกจริงๆแล้วมันดูภายนอกมันดูแทบมันดูไม่ออกหรอก มันต้องตรวจสอบตรวจเช็คเข้าไปตรวจสอบมีใบสุทธิมีเอกสารอะไรถูกต้องไหม อันที่สี่นี่คือการพูดจา ถ้าและพระจริง ๆ พระที่บวชถูกต้องก็พูดอย่างนี้ก็มีนะ พระที่พูดครับกับโยมเนี่ยครับครับ พูดคำว่าผมพูดแทนตัวเอง ใช้ศัพท์แทนตัวเองว่ากระผมใช้ว่าผมเนี่ยนะพูดกับโยมนะ ไม่ได้ใช้คำว่าอาตมา หรือไม่ได้ใช้คำว่าเจริญพรครับครับผมไปนู่นครับ ครับผมครับครับ ไม่พูดโยมโยมก็ไม่พูดโยม ก็จะเรียกพี่พี่ครับ ตรงนั้น ไปทางนั้นไปทางไหนครับ ครับ นี่หลวงพี่มาจากไหนเนี่ยอ๋อผมมาจากวัดนี่ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าพูดอย่างนี้ ให้ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่า คือพระปลอม พระจริงก็มีนะ ไอ้พระพูดอย่างเงี้ย พูดครับกับโยมเนี่ย พูดครับพูดผมพูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่แทนตัวเองว่าอาตมาแทนตัวเองว่าผมพูดอะไรเนี่ย เป็นระดับเจ้าอาวาสเป็นระดับพระครูเป็นระดับอะไรที่รายการเขาไปถ่ายอะรายการที่เกี่ยวกับวัดกับวานี่เขาไปถ่าย พูดกับโยมยังพูดคำว่าครับคำว่าผมคำว่า อันเนี้ยพูดคำว่าเจริญพรพูดคำว่าอาตมาก็ยังพูดไม่เป็นเลย มึงไปเป็นเจ้าอาวาสมึงไปเป็นท่านมึงไปเป็นพระครูได้ยังไงวะฮะ แล้วคณะสงฆ์ก็ไม่รู้เนี่ยนะวิธีกฎเกณฑ์การตั้ง กันเข้ามาเป็นพระเสขะพระอะไรพระ โอ้ ไปตั้งกันเอาแต่คนตัวเองอะนะเอาแต่คนของคนของใคร <laughs> เอาเด็กตัวเองเอาไปเป็นก็แต่งตั้งขึ้นมา ไม่มีหามีเหวอะไรหรอกพวกนี้ เป็นพระครูก็พระครูโกโก้เป็นงั้นแหละ สมองกวงๆสมอง เหมือนเด็ก อนุบาลก็มีนะไม่ได้ทุกรูปนะแยกแยะพูดให้ฟัง บางคนจับยัดไง มันหมู่บ้านนี้มันไม่มีเจ้าอาวาส ก็ต้องการเจ้าอาวาสแต่พระรูปนี้ อยู่วัดมานานแล้ว ก็แต่งตั้งกัน อะไรเงี้ย บางทีก็ความรู้ก็ไม่มีอะไรหรอกเจ้าวาสพระครูเนี่ยบางทีโดนจับยัดก็มี ถูกจับยัดเป็นไปหน่อยให้มันจะได้มีเจ้าอาวาส มาดูแลอะไรเงี้ย พอเป็นไปปุ๊บก็ไปเป็นลูกน้องของโยมอีกทีนึง <laughs> โยมส่วนมากจะเป็นพวกโยมคณะกรรมการวัดพวก อะไรอ่ะ ไวยาวัจกรวัดอะไรพวกนี้เป็นหัวหน้าพระอีกทีส่วนมาก ถ้าเจ้าอาวาสรูปไหนถ้าว่ามึงอ่อนนะหัวอ่อนนะ ขุนหาญห่าวข้องเมืองจังเฮืองหงขุนขี่ย่านข้องบ้านบ่หงเฮือง เนี่ย ยอมเป็น เขาเรียกว่าสมภารอยู่บ้าน เจ้าอาวาสก็อยู่วัดอะไรแต่สมภารแต่ หัวหน้าเจ้าอาวาสก็โน่นอยู่ในบ้านก่อนนอนกอดลูกกอดเมียอยู่นั่นแหละกินเงินวัดสบายนั่นแหละ มึงอยากให้มีมากเลยไวยาวัจกร กรรมการเนี่ยพวกนี้ตัวดี ทำให้วัดวาไม่เจริญก็พวกนี้ตัวดีฮะ แล้วก็เจ้าอาวาสอีกเจ้าอาวาสรูปไหนที่ ยอมเป็นขี้ข้าโยมเขา อันนี้ก็พูดมาบ่อยด้วยนะ เพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลาย ลูกตถาคตต้องเป็นผู้แก้วกล้าต้องเป็นผู้ที่กล้าที่จะเผชิญ กับ ความไม่ดี กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งชั่วร้ายต่างๆกล้าที่จะเผชิญสู้กับมาร นะกิเลสมารมารอะไรต่างๆก็ตาม นะ บ่นพอหรือยังวันนี้ นั่นแหละ วันนี้จะมาในวิธีการดูพระปลอมใช่ไหมนั่นแหละก็มี4ข้อแค่นั้นแหละก็พิจารณาตามไป มันดูถ้าจะให้ดูมันดูยากต้องตรวจสอบกันจริงๆจังๆนะมัน ถึงจะรู้นะ การพูดนี่ก็ฝาก หลายๆคลิปที่ทำลงไปก็ฝากพระคุณเจ้ากราบ อาราธนา นมัสการ ครูบาอาจารย์หลายๆรูปนะหัดใช้คำพูดสงฆ์คำพูดพระหน่อยแต่คำว่าผมคำว่ากระผมคำว่าครับคำว่ากระผมเนี่ยเราใช้เฉพาะพูดกับพระกันเองพูดกับพระเนี่ย พูดด้วยกันเองกับพระด้วยกันเองเนี่ย ตัวนี้เราใช้คำนี้ใช้คำว่ากระผมใช้คำว่า ครับขอรับ ใช้คำว่าขอรับใช้คำว่ากระผมนี่ วิธีการพูดถ้าพระกันเองนี่พูดอย่างนี้แต่พูดกับโยมก็พูดอีกอย่างนึงอย่างที่พูดมานะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าพระรูปไหนพวกนี้ก็ตั้งข้อสงสัยกันได้เลยเพราะถ้าว่าพระปลอมเนี่ยมันจะมาปลอมเป็นพระมันจะไม่ชินปากหรอกพูดคำว่าอาตมาคำว่าโยมคำว่าเจริญพรอย่างเงี้ยมันจะไม่ชินปากมันจะติดภาษาของฆราวาส ครับพี่ ครับพี่ครับพี่ครับครับผมครับผมครับพี่ ไปทางนู้นนะครับผม มันจะติดศัพท์ของฆราวาสถ้าว่าเป็นพระปลอมนะนี่ก็วิธีการดูเบื้องต้น ของพระปลอมทุกวันนี้มันมีทั้งพระจริง พระจริงที่ทำตัวเฮ่ๆแล้วก็พระปลอมที่ <laughs> อยากจะรวยเหมือนพระ <laughs> กูก็งงมึง เพราะฉะนั้นแล้วพระปลอมจะไม่ค่อยมีหรอกตามเขตตามพระป่าตามเขตตามป่าตามชนบทตามอะไรเนี่ยพระปลอมไม่ค่อยมีก็มันไม่รู้ว่าจะปลอมมาเพื่ออะไรเพราะว่าส่วนมากมันปลอมมาเพื่อหาเงินใช่ไหมเพราะถ้าว่าพระตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยมันไม่มีเงินให้มันหาแล้วก็ส่วนมากก็มันจะไม่มีพระปลอมหรอกพระตามป่าตามดงเนี่ย มาก็พระจริงพระจริง พระจริงๆกันทั้งนั้นแหละส่วนมากพระปลอมมันจะไปอยู่ในเมือง จะมีอยู่ในเมืองซะมากกว่าเพราะว่าในเมืองมันมีเงินให้มันหาไงแต่ตามป่ามันไม่มีเงินให้มันหามีแต่หน่อไม้มีแต่เห็ดนี่มันจะหาไปไง เอาแค่นี้แหละนะ วันนี้ก็มาพูดให้ฟังมาบ่นอะไรเรื่อยเปื่อยให้ฟังด้วย ในช่วงตอนเย็นๆก่อนส่งน้ำส่งท่านะ กับบรรยากาศ ที่ อยู่ที่อาศัยที่ ปฏิบัติ ก็ มีแต่หลายคนอยากจะมาปฏิบัติมีวิว น่าปฏิบัติน่าอยู่ดีอะไรเงี้ย ถามกันให้วุ่นมาทำบุญกันบ้างนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่มีใครมาเลยนะ แต่ก็ดีก็ไม่มีใครมาก็ดีเดี๋ยวให้เห็นมานะเห็นมากูด่าหมดนะ <laughs> กลัวโดนด่าเลยไม่มีใครมา แค่นี้เลยนะ วันนี้ก็ เหมือนเดิมอะไรดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีคำพูดอาตมาบอกได้อาตมาปากปากมาหมาอย่างนี้แหละ คำพูดไหนไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เก็บเอาตัวไหนมันดีมันเป็นความรู้มันสามารถที่ฟังแล้วมันสามารถที่จะไปต่อยอดความรู้ในระดับสติปัญญาสมองของเราได้ก็ฟังเอาอาตมาก็พูดไปเรื่อยไปเรื่อยไปนั่นแหละอาตมา อยู่รูปเดียวก็ไม่รู้จะไปเทศให้ใครฟังก็มีแต่เทศให้โยมฟังนี่ผู้ติดตามหมื่นกว่าเนี่ยนะ ผู้ติดตามหมื่นกว่านี่ก็ถือโอ้ ก็ถือว่าก็ใช้ได้ นะ หมื่น ระดับหมื่นเนี่ยนะ ผู้ติดตามไม่เท่าไหร่ระดับพันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ไม่ว่าจะติดตามเท่าไหร่ก็ระดับหมื่นก็ แต่ก็บางทีก็มีผู้มากดถูกใจ ไม่ถึง50คน <laughs> มึงจะติดตามทำหัวหาแล้วว่าเป็นหมื่น <laughs> อ่ะแค่นี้แหละ สุดท้ายนี้ก็จบด้วยพุทธภาษิตเหมือนเดิมทุกคลิปทุกตอนสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร